ฮัลโหลติดแล้วมั้งโอเคสวัสดีครับอยู่ผม darkdevil เคยนะฮะก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับเกือบปีนึงเลยทีเดียวนะฮะที่ไม่ได้เจอกัน
Market มาแล้ว
มันอยู่ A ไหมอะ
อยู่เว ชักปืนผมมาเปลี่ยนแม็ก
ยังมีสายกระสุนโชว์ด้วย
โอ้ตาย
ก็ สวัสดีอีกครั้งนะ หายหน้าหายตากันแบบไปนานมากนะครับก็วันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ การสอนอีกแล้วนะครับคราวนี้ก็เป็นปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะไม่มีวันสิ้นสุดอยู่แล้วนะ ปัญหาของวันนี้ก็คือนี่ครับ ตรงภาพหน้าจอนะฮะจะเห็น เป็นอันนี้ของ YouTube นะครับดูภาพแล้วเห็นอะไรสี่เหลี่ยมปะ นะฮะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆแตกๆเหลี่ยมๆแบบนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ใน Facebook นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่าวิดีโอนะฮะมันจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ตลอดเลยนะครับ อันนี้เป็นสำหรับเบราว์เซอร์ Chrome นะครับผมเบราว์เซอร์อื่นที่ผมลองดูมานะฮะมันไม่เป็นเลยมันดูได้ทุกคลิปเลยไม่มีปัญหาแต่ไอ้เบราว์เซอร์ Chrome เนี่ยบางทีมันก็หายบางทีมันก็ติดนะฮะซึ่งผมก็เห็นมีหลายๆคนเริ่มเป็นกันแล้วนะฮะ ผมก็เดาๆว่าน่าจะเป็นจากเจ้าตัว Windows 10 หรือเปล่าหรือเป็นที่ตัว Chrome ของมันเองนะฮะที่มันไม่ support อะไรมากนักนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคแก้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้แก้ต้นเหตุนะครับแต่มันแก้ปลายเหตุแทนนะฮะมันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปหรืออาจจะดีก็ได้มั้งแต่มันหายแล้วนะก็คงไม่มีปัญหาหรอกถ้าจะมาสอนแก้โอเคนะฮะก็มาที่ Chrome นะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าตั้งค่านะครับผมแล้วก็ไปที่การแสดงการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ เลื่อนลงมาตรงล่างสุดนะครับจะมี2ตัวนะครับเขียนว่าระบบหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Site System นะครับปิดเจ้า2ตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะเปิดไว้อาจจะคิดว่าเปิดแล้วมันเร็วขึ้นนะแต่ปิดให้มันช้าลงแต่มันดูไม่มีปัญหาน่าจะโอกว่านะไม่รู้ว่ามันช้าหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันก็ปกตินะ ก็ปิดพอปิด2ตัวนี้ไปเสร็จก็กด Restart นะฮะ Restart Chrome นะครับพอ Restart Chrome เสร็จนะฮะก็ เป็นปกตินะครับผมก็ลองเข้าไปดูวิดีโอเข้าไปดูคลิปดูว่ายังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นแล้วก็แปลว่าหายแล้วล่ะนะครับอันนี้เป็นการแก้ปลายเหตุนะครับไม่ได้แก้ต้นเหตุเดี๋ยวผมต้อง รอดูอีกทีว่า ทาง Google Chrome หรือ Microsoft นะครับจะออกมาพูดยังไงเกี่ยวกับไอ้ปัญหาตัวนี้นะครับหรืออาจจะมี การส่งแพทมาอัปเดต Chrome หรืออัปเดต Windows นะครับผมก็อ่ะปัญหามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากก็แก้แบบนี้ไปก่อนนะครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสยอยู่นะรักครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ <laughs> ก็สอนนี่แหละ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย